6 วิธีหารายได้ออนไลน์ การหารายได้ออนไลน์นะครับ ก็มีข้อดีก็คือว่าเราก็สามารถที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้บนพื้นแผ่นดินหรือบนโลกใบนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำโดยทำผ่านออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่จะหารายได้แล้วก็ร่ำรวยได้แบบสบายๆ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่าในปัจจุบันก็มีหลายวิธีในการหารายได้ออนไลน์ แล้ววันนี้จะมาพูดถึง 6 วิธีนะครับ ที่สามารถจะหารายได้ออนไลน์ให้กับคุณได้ หลายคนก็ร่ำรวยจากการทำอาชีพออนไลน์นะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้รวยเท่าไหร่ แต่ก็สามารถใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต หรือเอาไปทำอะไรก็ได้แบบนี้นะครับ ก็คือถือว่าเป็นอาชีพหรือเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ออนไลน์ทั้งหมด 6 วิธีนะครับ 6 วิธีสร้างรายได้ออนไลน์นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าวิธีแรกคืออะไร วิธีแรกนะครับ online tutoring นะ แค่เราสามารถที่จะสอนวิชาต่างๆได้นะครับ อาจจะเป็นเฉพาะด้านที่เราถนัดนะครับ สอนวิชาการตลาดออนไลน์ สอนวิชาบัญชี สอนวิชาการตลาด สอนเขียนแผนธุรกิจ สอนการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ สอนการลงทุนต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดคอร์สสอนแล้วก็สอนโดยใช้โปรแกรมนะครับ ที่ทำให้เราเห็น face to face ได้นะครับ แต่เป็นผ่านออนไลน์ แม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพหรือว่าพรุ่งนี้เราจะไปนั่งอยู่ที่ทะเลนะครับ เราก็สามารถที่จะสอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็หลายคนก็ได้รายได้จากช่องทางนี้มามากทีเดียว เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเจอตัวและติวตัวตัวแบบต้องเจอหน้าแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้พวกโปรแกรมที่เป็น meeting ต่างๆเนี่ยก็มีพวก Share Desktop ให้เราเขียนให้เห็นได้แล้วก็พูดได้ด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครที่อยากจะหารายได้ทางแรกที่เราก็คือการเป็น online tutoring นั่นเองครับ ต่อมาครับ การสร้างรายได้ออนไลน์วิธีที่ 2 ก็คือ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยว คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายภาพนะครับ คุณก็อาจจะถ่ายภาพแล้วก็ไปลงในเว็บต่างๆ เพื่อทำการขายนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ซึ่งอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ ภาพถ่ายเนี่ยถ่ายแล้วก็เก็บไว้บนสต็อกนะที่เป็นเว็บ Marketplace ที่ขายรูปภาพนะครับ ก็สามารถทำรายได้เดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มีมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถหารายได้ออนไลน์ได้ สมมุติว่าเมื่อกี้เราเป็น online tutoring เราสอนหนังสือนะครับ พรุ่งนี้เราก็ไปอยู่บนยอดเขาก็ไปถ่ายรูปด้วยนะ ในขณะที่ถ่ายรูปก็ เก็บรูปแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปใน Marketplace นะครับก็สามารถขายรูปถ่ายได้ก็ได้เงินอีกนะก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำถ้าเราชอบอยู่แล้วเนี่ยเราก็ถ่ายแล้วก็เก็บถ่ายแล้วก็เก็บนะครับอัปโหลดขึ้นไปใน Market Share ไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้ามีคนมาซื้อก็ซื้อไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะมีรายได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ถ้าคุณใจรักเกี่ยวกับภาพนะก็อาจจะได้ภาพสวยๆแล้วก็ภาพเนี่ยไปขายบนออนไลน์นั่นเองครับ ต่อมาครับวิธีที่3แล้ว วิธีที่3จะเป็นเรื่องของการเขียนคอนเทนต์นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเขียนบล็อกนะหรือว่าเขียน คอนเทนต์นะ มีหลายที่นะครับเขาก็รับจ้างหาคนมาเขียนให้เช่นอยากจะได้ผู้เชี่ยวชาญหรือเขียนเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมหรือหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารนะครับหรือหาคนที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ขึ้นอยู่กับเว็บนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรแล้วก็เขียนแต่เรื่องเหล่านั้นนะทำให้มี traffic แล้วก็คนค้นหาผ่านระบบ Search Engine ก็จะเข้ามาเจอเพราะฉะนั้นแล้วงานพวกเขียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็ทำให้ เราสามารถที่จะ มีงานทำถ้าเราเขียนเก่งแล้วก็เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นงานแปลงานเขียนนิยายงานเขียนบทความนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างรายได้บางคนใช้อาชีพในการเขียนนะครับพวกคอนเทนต์ต่างๆก็หารายได้ได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวถ้าคอนเทนต์ของคุณเขียนแล้วเนี่ยเวลาเอาไปโพสต์ลงไปในเว็บของบริษัทห้างร้านองค์กรต่างๆหรือของตัวเราเองเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาดูเยอะแบบนี้นะครับก็ทำให้ traffic มันไหลเข้ามาโอกาสที่บริษัทนั้นจะขายสินค้าและบริการได้ก็มากตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะสร้างรายได้ออนไลน์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเอาที่คนที่มีทักษะนิดหนึ่งกันนะวิธีที่4ครับก็คืองานเกี่ยวพวกกราฟิกนะ ทำกราฟิกนะครับออกแบบโลโก้ออกแบบผลิตภัณฑ์นะออกแบบพวกบรรจุภัณฑ์นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับก็ถือเป็นงานหนึ่งนะที่มีคนจ้างแล้วก็เป็นงานอิสระประเภทหนึ่งที่สามารถทำออนไลน์ได้เราไปที่ไหนก็ได้มีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องกับสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะหารายได้เป็นกอบเป็นกำตรงนี้ก็อยู่ที่ฝีมือนะครับเพราะว่าก็มีเว็บในการจ่ายงานพวกนี้เยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำงานเกี่ยวพวกกราฟิกคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ต่อมาครับ วิธีที่5วิธีที่5นะครับจะเป็นสายที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมเมอร์นะเพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปในออฟฟิศนะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมเขียนเว็บแก้ config ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถทำออนไลน์ได้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเว็บที่ให้งานพวกฟรีแลนซ์พวกนี้หรืองานอิสระพวกนี้มีทั่วโลกเลยนะอยากได้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐก็ไปรับงานแนวนี้มาทำได้ถ้าคุณมีฝีมือพอแล้วก็ประมูลสำเร็จนะครับก็จะได้งานพวกนี้มาทำแล้วก็ถือว่าถ้าเกิดคุณเก่งจริงเนี่ยมันก็ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำได้นะครับหรือการสร้าง template พวก CMS ต่างๆนะพวกนี้ก็สามารถนำมาขายได้แล้วก็ ก็อันนี้พูดถึงการทำงานพวกเกี่ยวกับ coding ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับก็เป็นงานหนึ่งที่มีการจ้างอยู่เยอะแยะเลยนะครับในตลาดนะก็ขึ้นอยู่กับฝีมือความสามารถต่างๆอันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะนะครับก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหารายได้ออนไลน์ที่หลายคนก็อาจจะมองข้ามไปนั่นเองครับ คราวนี้มาถึงวิธีสุดท้ายละวิธีที่6วิธีที่6นะครับก็คือ การทำพวกคอนเทนต์เป็นพวก content creator นะไม่ว่าจะเป็นเว็บเป็นวิดีโอ หรือ จะใช้เป็นเสียงก็ได้นะครับแล้วก็ นำไปโพสต์นะครับ สมมุติถ้าเกิดทำบล็อกอย่างเงี้ยก็เอาโฆษณามาติดนะหรือถ้าทำเป็นพวกวิดีโอก็ ใส่โฆษณาต่างๆพวกนี้ก็สามารถหารายได้ได้นะถ้า สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมานั้นมันมีคนเข้ามาดูเยอะสร้าง traffic ที่เยอะเนี่ยคุณติดโฆษณาคุณก็ได้เงินเยอะตามไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะเขาเรียกว่า Content Creator ไม่ว่าจะทำเป็นวิดีโอจะทำไปเที่ยวทำอะไรก็ได้ลงบน YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นเสียงนะหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์เป็นบทความต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนที่ใดก็ได้บนโลกใบนี้นะครับแล้วก็โพสต์ลงมาในออนไลน์นะแล้วก็มีคนเข้ามาดูว่าเราก็ติดโฆษณาต่างๆก็สามารถสร้างรายได้ได้ทางหนึ่งเลยทีเดียวก็เห็นได้ว่าวิธีในการสร้างรายได้ออนไลน์นะมีมากมายหลากหลายวิธีนะวันนี้ก็นำมาทั้งหมด6วิธีมาเล่าให้ฟังกันครับแล้วถ้าคุณอยู่บ้านว่างๆหรือมีเวลาว่างก็สามารถหารายได้ง่ายๆทางช่องทางออนไลน์นะครับลองพัฒนา ความสามารถที่ตอบสนองต่อช่องทางออนไลน์เพื่อจะทำให้มีอิสรภาพแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นฟรีแลนเซอร์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะในวันนี้พูดถึง6วิธีนะเป็นอีกวิธีหนึ่งหรือรูปแบบในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่จะทำให้ตัวเองนั้น มีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือร่ำรวยได้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็กึ่นของเรานั่นเองละครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ6วิธีสร้างรายได้ออนไลน์